ธนกรมั่นใจบิ๊กตู่จะยุบสภาช่วงใกล้ครบวาระ คาดมกราคมนี้สมัครสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ นายธนากรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการยุบสภาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เปรยบ้างหรือไม่ ว่าก็ไม่ได้เปรยมาก แต่เราก็พอรับรู้กัน ซึ่งความเห็นตนมองว่าน่าจะยุบสภาแน่นอนอยู่แล้ว แต่น่าจะยุบใกล้ๆรัฐบาลครบวาระ วันนี้บางทีสสในพรรคหรือต่างพรรคก็กังวลว่าถ้ารัฐบาลครบวาระแล้วจะย้ายพรรคไม่ได้ ซึ่งตนได้บอกเพื่อนในกลุ่มสสว่านายกรัฐมนตรียุบสภาแน่นอนไม่ต้องกังวล เพราะตัวของตนก็อยู่พรรคพลังประชารัฐและตัดสินใจจะอยู่กับนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่พรรคไหน เพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องยุบสภาอยู่แล้ว เพื่อให้พวกเราย้ายพรรคได้ ความเห็นของผมเท่าที่ผมประเมินและได้คุยได้ฟังทุกฝ่ายที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็มั่นใจได้ว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาช่วงใกล้ครบวาระ นายธนากรกล่าว ส่วนความชัดเจนการสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จะเป็นในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ หรือในช่วงใด นายธนากรกล่าวว่า คาดว่าจะภายในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งเขาคงมีการพูดคุยกันอยู่แล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand